สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับผมนะ Imr นะครับในรายการ Imr Casting ครับอยู่กับผม Imr เป็นผู้ Casting นะ วันนี้ก็จะมาสอนการลงเกม เปิดตัวอย่างดีครับ The Dead Linger เป็นเกมใน Survival Zombie ครับ บวก Zombie มันมาก แล้วก็เกมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือสเปคต่ำและสามารถ co-op กับเพื่อนได้นะครับ ก็จะมาสอนการลงโหลดแล้วก็วิธี co-op ไปเลยวันนี้เต็มที่เลยห่างหายไปนาน ก็เว็บนี่โหลดตรงนี้นะ one to up one part โอเค สี่ร้อย กว่า เอ็ม บี นะครับก็เสร็จได้ไฟล์นี้มา อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่รู้ลบทิ้งได้ กดแตกไฟล์ครับปึ๊บ อ่าได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ แล้วก็นี่ตัว setup กด setup ไปเบยเยสโอเคครับ shortcut นะฮะวิธีเกมซ้ายนะฮะโอเคครับ ได้ดีเกมโอเคครับ แล้วกด setup ไปครับนี่คือการแตกไฟล์นะฮะ extract ตรงนี้ก็โชว์ให้ละเอียดไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็หาว่าตัดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เอาเลยว่ะละเอียดละเอียดไปเลยที่ผมตัดคลิปไปมันคือมันกัดมันลงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงไม่ได้นะมันก็ขึ้นเว็บอะไรของมันมาไม่รู้กดออกไปครับโอเคแล้วไปดูที่ได้ดีแล้วเกมที่ผมเซฟไปเมื่อกี้นะคุณจะเซฟไปที่ไหนก็ได้ได้ดีได้ซีอะไรก็ได้ผมเซฟไปได้ดีของผมเสร็จแล้วนี่ตัวตัวตัวเกมโอเคหมดนะครับอันนี้คือ Server Option อะไรพวกเนี้ยเอ่อ Server My T อะไรเนี่ย Max Player แปดคนพบบิบม็อบอะไรประมาณนี้นะเราสามารถคลิกไปที่ ถ้าจะเปิด co-op เล่นนะครับ นี่ครับอันนี้ TDL Server My อันนี้คือ ไอ พี ของผมคือคุณต้องมี Hamachi ก่อนนะครับโปรเกม Hamachi เอ้ยโปรแกรม Hamachi ที่โปรแกรมสร้างเซิร์ฟเวอร์นี่โปรแกรมนี้ ซึ่งเนี่ย ไอ พี ตรงไงวะ คือถ้าคุณมีโปรแกรมเนี้ยมันจะ run ไอ พี ให้คุณเสร็จเลยไม่ต้องมาใส่อะไรเพิ่มเติมครับ ให้เปิดก่อนเล่นให้เปิดนี้ค้างไว้นะ แล้วก็ผมจะถ่ายตอนเข้าเกมไม่ได้ผมก็จะโพสเอ่อ โพสไม่ได้นี่หว่า เอาไงดีก็คือเปิดอันนี้ไว้แล้วก็ เข้าไปที่โหมด multiplayer แล้วก็ใส่ ไอ พี ของคุณไป ถ้ามันขึ้นขึ้นว่าฟังให้ถ้ามันขึ้นว่า password ให้ใส่ password คุณไม่ต้องใส่คุณกด connect ไปเลยแล้วคุณจะสามารถเล่นอันนี้ของคุณได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แอม จี Daily บ๊ายบาย เกือบลืมไปนะฮะ อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบรายการเพิ่งจบก็คือ เมื่อคุณเอ่อเปิดนี้ไว้ใช่ไหม แล้วคุณก็มาเข้าเกมที่เดสก์ท็อปกดคลิกเข้าไปมันจะมีให้อัปเดต part นะครับ ถึง part ประมาณอันนี้คือปัจจุบันก็อยู่ part ที่ ยี่สิบสอง ทั้งหมดมี สามสิบ กว่า part ก็คือคุณต้องรอโหลด part ให้เสร็จแล้วถึงจะเข้าเกมได้นะครับ ก็บอกแค่นี้แหละครับ และอย่างที่ผมบอกก็คือ เข้าไปที่เกมแล้วก็ ที่มันขึ้นว่า username password ไม่ต้องใส่นะครับ ให้ไปคลิกที่ข้างล่างเลย enter อะไรอย่างนะแล้วเข้าไปที่ multiplayer ครับ ฟังให้ดีๆนะครับ อย่ามา งงงี้นะครับ multiplayer ปุ๊บ มันจะมีใส่ ไอ พี ก็คือ direct connect ใส่ ไอ พี ของคุณไปนะฮะ แล้วกดโอเค โอเคปุ๊บ มันก็จะขึ้น ว่าอะไรอะ password to server อะไรอะไม่ต้องใส่ connect ไปเลย ครับผม อันนี้คือ part ที่สามผมเสร็จแล้ว เนี่ยครับ ถ้าทำตามขั้นตอนเล่นได้แน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ก็มาบอกกันนะครับ โอเคครับ อันนี้คือยี่สิบสามสิบก็จะ run ยี่สิบสี่ต่อเลยป่ะ run จนกว่าจะสามสิบ run ไปเรื่อยก็ จบแน่ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ แอมเจลี่ ฮ่าฮ่า